Three, two, one. ดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะรหัสวิชาค12101ชั12 101. ้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันทรครูเมืองโรงเรียนบ้านหนองระกรมค่ะเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญ,ญลักษณ์ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญ,ญลักษณ์โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ 2. นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ 3. นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ 4. นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์อ่าเรามาดูนะคะ ร้านหนูบูติกเสื้อราคา145บาทกางเกงราคา 176. บาทกระโปรงราคา254บาทรองเท้าราคา237บาทให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะก็คือขวันซื้อกระโปรงราคา254บาท ซื้อเสื้อราคา145บาทขวัญต้องจ่ายเงินกี่บาทจากโจทย์นะคะโจทย์เขาถามว่าขวัญต้องจ่ายเงินกี่บาทโจทย์เขาให้มาก็คือขวัญซื้อกระโปรงราคา254บาทซื้อเสื้อราคา145บาทเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ254บก145เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ 254บวก145เท่ากับ399ดังนั้นนะคะตอบก็คือขวัญต้องจ่ายเงิน399บาทอ่าเรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีทำถูกไหมคะ254บวก145นะคะ,ะประโยคสัญ,ญลักษณ์ที่เขาให้มานะคะก็คือ 254บวก145เรามาดูกันเลยค่ะว่าคำตอบถูกไหม4บวก5ได้9 5บวก4ก็ได้9 2บวก1เป็น3คำตอบของเราก็คือ399ค่ะ เราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยนะคะ,ะตัวอย่างโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียนกางเกงราคา176บาทรองเท้าราคา237บาทกางเกงราคาถูกกว่ารองเท้ากี่บาทโจทย์ข้อถามค่ะกางเกงราคาถูกกว่ารองเท้ากี่บาทโจทย์เขาให้มาก็คือกางเกงราคา176บาท รองเท้าราคา237บาทเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ237ลบ176นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ237ลบ176เขียนประโยคสัญลักษณ์เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะวิธีทำ237ลบ176เท่ากับเท่าไร 7-6ลบ6เหลือ1 3-7 3-7ลบ7 3ลบ7ได้ไหมคะ3-7ลบ7ไม่ได้ยืมคะ่ะยืมยืมจาก2ยืม2ก็เหลือ1เป็น13 13-7ลบเเหลือ6คคำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ61เอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูจทยข้อต่อไปกันเลยนะคะอ่าเรื่องเงินออมของเด็กๆคะ่ะ ขิงออมได้921บาทอุออมได้446บาทแดงออมได้608บาทหยกออมได้385บาทา่าทจากภาพนะคะนักเรียนก็จะทราบเงินออมของเด็กแต่ละคนนะคะคือขิงออมได้921บาทอุออมได้446บาทแดงออมได้6 8 8บาทหยกออมได้385บาทนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์เราก็จะเขียนได้ว่า,าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตั้งจดก่อนนะคะอันดับแรกคืออุมีเงินออม446บาทโยกมีเงินออม385บาทอุและยกมีเงินออมรวมกัน,รว,กนรวมกันกี่บาทรวมก็คือคือก็คือวิธีบวกนะคะรวมกันก็คือวิธีบวกดังนั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่า446บวก385จะเท่ากับอะไร 446บวก385เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูวิธีทาวิธีทมคือ446บวก385 6บวก5เป็น11ใส่1ทด1 8บวก4เป็น12 12มีตัวทด1เป็น13ใส่3ทด1 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8คําตอบของเราก็จะได้คือ831ค่ะอ่ะพิจารณาโจทย์ปัญหาการบวกนะคะคือโจทย์ปัญหาที่สร้างมีความเป็นไปได้หรือไม่เพราะเหตุใดค่ะ คือมีความเป็นไปได้เพราะสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามมีความสอดคล้องกันนะคะอยู่ที่ว่าเราจะตั้งโจทย์วิธีบวกหรือว่าวิธีลบนะคะก็คือโจทย์ปัญหาที่เราสร้างขึ้นนะคะอายกตัวอย่างนะคะประโยคสัญ,ญลักษณ์การลบ4 4 6อลบ385เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญ,ญลักษณ์นะคะคือ อุมีเงินออม446บาทยกมีเงินออม385บาทยกมีเงินออมน้อยกว่าอุกี่บาทน้อยกว่าก็คือเครื่องหมายลบแสดงว่าโจทย์ข้อนี้คือวิธีลบนะคะจา,จ,าจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ446-385 446-385ลบ385 446ลบ385เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำสี่ร้อยสี่สิบหกลบสามรอยาขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ6-5ลบหเหลือ1 4-8 4-8ลบ8 4ลบ8ได้ไหมคะ4-8ลบ8ไม่ได้ยืม4ตัวข้างล่างคะ่ะเหลือ3เป็น14อ่าเป็น14 14-8ลบ8เหลือเท่าไรคะนักเรียน14-8ลบ8เหลือ6แสดงว่าข้อนี้ตอบ หกใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยคะ่ะอ่ะอ่ะจากสถานจากสถานการณ์นี้นะคะนักเรียนเห็นผลไม้สดใช่ไหมคะอ่าผลไม้สดคือโจทย์เขาให้มานะคะก็คือเดี๋ยวคุณครูจะตั้งโจทย์นะคะเช่นอ่ามีในรูปนี้มีแตงโมมีส้มโอมีอ่า มะเขือมีต่างๆนะคะแล้วก็ตั้งไปเลยค่ะแตงโมอ่ะเอาเปรี้ยวเอาเอาเปรี้ยวแล้วกันเนาะเอาเปรี้ยวอ่าชื่อเปรี้ยวแล้วกันเปรี้ยวซื้อแตงโมสามร้อยอ่าแปดร้อยหกสิบสี่บาท เปรี้ยวซื้อแตงโม864บาทและเปรี้ยวซื้อส้อมโอ486บบาทอ่ะเปรี้ยว ซื้อแตงโมมากกว่าซื้อส้อมโอกี่บาทน่ะจากโจทย์นะคะเราก็จะได้เป็นวิธีลบที่เขากำหนดมาให้แล้วก็คือเปรี้ยวซื้อแตงโม864บาทและเปรี้ยวซื้อส้อมโอ486บาท รียซื้อแตงโมมากกว่าซื้อส้อมโอกี่บาทก็จะเป็นวิธีลบแล้วค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าคำตอบจะเป็นเท่าไหร่จากโจทย์นะคะก็คือ864ลบ 486เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ4ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ4ลบ6สี่ลบ6ได้ไหมคะไม่ได้ยืม6ตัวข้างหน้าเหลือ5เป็น14 14ลบ6เหลือ8 5ลบ8เหลืออะ5ลบได้ไหมคะนักเรียน5ลบไม่ได้ยืมค่ะ5ลบ8ไม่ได้เหลือ7เป็น15 1ห้ลบ8ได้ยังคะนักเรียน15หลบ8ด ได้แล้วนะคะ15ลบ8เหลือ7 7ลบ4เหลือ3ข้อนี้ตอบ3 7 8อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีคะ่ะนักเรียนแล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะบ๊ายบาย